ตอนเช้าครับผมน้องถุงเงินรายงานตัวครับน้องถุงเงินจะออกคอกไปกินหญ้ากับแม่แล้วมาเร็วถุงเงินเอ้ย ถุงเงินเอ้ยมาเด้อมาเด้อ แอะ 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 แอะโอ้ยสงสัยว่าเพื่อนเพื่อนหายไปไหนหมดยายกับอ้ายหายไปใส่ละมา แล่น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  เร็วเร็วถุงเงินแล่นเร็ว พาแม่ออมสินกินหญ้าครับ ออมสินกินหญ้าครับ กินหญ้าแถวแถวนี้แหละครับ อ่ะ มากินหญ้าก่อนเร็ว ถุงเงินเอ้ย ถุงเงิน เดี๋ยวหาลูก ถุงเงินบ่ยอมออกจากคอกออกไปข้างนอกลูกไป ไปหาแม่เร็ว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  หาแม่ออมสินเร็ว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  อายุหนึ่งวันแล้วครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่สอง ของถุงเงิน ไปวิ่ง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  เอาวิ่ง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  โอ้ยยานหอดดอกไม้บาด โอ้ยยานหอดดอกไม้ ไปแลนลูกแลน อึ๊บอึ๊บอึ๊บค่อยๆครับค่อยๆครับ ไปครับไปครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกแอร์ พาลูกแอร์ออกจากคอกเอาวิ่ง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  <laughs> นี่ กินหญ้าแต่เช้าเลย กินหญ้าแต่เช้าเลย อะดื้อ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  จะวิ่งตามมาทำไมครับ จะวิ่งตามมาทำไมครับ ถุงเงินน่ารักมากมาก ถุงเงินน่ารักมากมากโอ้ จะไล่แม่ออมสินกับน้องถุงเงิน ข้ามทุ่งแล้วนะครับ เด็กน้อยวัยสองวันเดินเก่งเก่ง ลบลูกลบออมสินลบ ออมสินลบ ไปไปไป ข้าวสองฟังกับเหลืองพอเกี่ยวแล้วครับผม นี่โอ้ยวิ่งเก่งจังเลยถุงเงินน้อย ไปแล่นลูกแล่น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  ไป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  เอาวิ่ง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  ไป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 ถุงเงินแล่นลูกแล่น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  ไปถุงเงินแล่นแล่นแล่น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เก่งและแข็งแรงมากครับผม ถุงเงินเก่งและแข็งแรงมากครับผม เอ้าไปไปไปแม่อุ้ยอยู่นี่ครับ ไปไปไป ไปไป บ่มาบ่มาอยู่หันละ ย่างหนีบ่ได้เลยเนาะอยู่น้ำแม่อยู่น้ำแม่บ่มาถุงเงินอยู่หัน ถุงเงินกะแล่น้ำก้นก็ต้องคืนมาส่งใหม่จ้ะพี่น้อง ส่งให้เรากินยากับแม่แล้วก่อนจ้ะ บ่ทาบ่ทาถุงเงินนี่ จ้าน้องอุ้ยกับน้องชอปเปอร์ฮักเด้ออีสาน ชาแนลก็ลาไปก่อนจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องอุ้ยในเด้อจ้า ถุงเงินลาไปก่อนครับถุงเงินได้สองวันแล้วนะครับน่ารักมากๆเลย